คุณผู้ชมครับไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าการตั้งตารอในครั้งนี้เป็นการตั้งตารอที่เสียเปล่าเสียเวลาทำมาหาแดกหรือไม่สำหรับการออกมาแถลงของสมเด็จฮุนเซนผู้รับผิดชอบสูงสุดในการส่งกำลังบำรุงถึงแนวหน้าของกองทัพกัมพูชาซึ่งเมื่อเช้าก็มีการออกมาตั้งโต๊ะแถลงนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้มีการทิ้งท้ายเอาไว้ว่าหากนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยยังหยิ่งผยองตนจะเปิดโปงความลับทั้งหมดที่อดีตนายกของไทยดูหมิ่นสถาบันรวมถึงแฉความลับที่นายทักษิณเคยเล่าให้ตนเองฟังทั้งหมด ซึ่งเรื่องนี้นะครับนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรครับสสบัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรคประชาชนออกมาให้สัมภาษณ์ถึงการเคลื่อนไหวของสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาอาจทำให้รัฐบาลไทยคอยกังวลว่าจะปล่อยอะไรออกมาบ้างโดยบอกว่าปกติแล้วความขัดแย้งระหว่างประเทศทั่วโลกจะกังวลว่าอีกประเทศจะปล่อยขีปนาวุธหรือโดนสังหารแต่สมเด็จฮุนเซนปล่อยคลิปปั่นกระแสทุกวันซึ่งจริงหรือเท็จก็ไม่รู้แต่เขารู้ว่าแหย่อะไรออกมาแล้วเราจะตื่นเต้นดังนั้นตนคิดว่าอย่าไปสนใจมากสมเด็จฮุนเซนมีอะไรก็ปล่อยออกมาเลยนายวิโรจน์ยืนยันว่าทุกอย่างที่ฮุนเซนทำมันเป็นกระบวนการล่าสุดบอกว่าจะแฉนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกว่าวางแผนนั่นแผนนี่และหมิ่นพระบรมเดชานุภาพรวมทั้งให้โฆษกโพสต์ว่าไม่มีห้วงเวลาไหนที่ประเทศไทยหวาดกลัวกัมพูชาเท่ากับยุคของสมเด็จฮุนเซนเรารู้สึกหรือไม่ว่าเขาเป็นผู้นำสายคอนเทนต์เขาปลุกปั่นตลอดผมถึงบอกว่าอย่าไปสนใจเลยคนคนนี้คือบิดาของสแกมเมอร์แห่งภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สแกมเมอร์เขาก็ทำกันแบบนี้แหละมีคลิปหรือไม่มีก็บอกว่ามีไว้ก่อนพอบอกว่ามีอะไรก็บอกว่ายังไม่บอกเป็นการข่มขู่ดังนั้นผมคิดว่าควรดึงใจของพวกเรากลับมาอย่าหลงเป็นเหยื่อคนคนนี้เลยนายวิโรจน์บอกนะครับว่าวันนี้ฮุนเซนให้สัมภาษณ์อย่างเดียวไม่มีหลักฐานอะไรแล้วไปเอาคำสัมภาษณ์ของฮุนเซนไปแจ้งม.112 ต่อคุณทักษิณอันนี้ไม่ได้การกล่าวหาของบิดาวงการสแกมเมอร์ไม่ใช่หลักฐานหรือต่อให้มีคลิปเสียงคลิปภาพก็ต้องพิสูจน์ก่อนเพราะยุคนี้ AI มันทำได้นายวิโรจน์กล่าวต่อนะครับว่าเราต้องตั้งสติรับมือให้ดีและต้องตั้งคำถามว่าเขาทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไรตนยืนยันว่าคนคนนี้กว่าที่เขาจะขึ้นมาสู่ตำแหน่งทางการเมืองได้รักษาอำนาจทางการเมืองมาหลายสิบปีได้เขาหักหลังแทงข้างหลังคนเขาเหยียบบนกองศพบนโครงกระดูกมาเยอะแยะเขาไม่มีเพื่อนที่แท้จริงไม่มีศัตรูที่ถาวรอยู่แล้วเขาพร้อมหักหลังทุกคนดังนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าเรากำลังเจอกับอะไรและอย่าให้เขาปลุกปั่นเราได้แต่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่สนใจไม่ต้องตื่นเต้นวันนี้ฮุนเซนบอกว่าจะสื่อสารถึงคนไทยเกี่ยวกับนายทักษิณตนเผื่อใจเอาไว้แล้ว 30% ว่าเขาอาจจะไม่พูดถึงสมมุติว่าอยู่ดีๆเขาพูดว่าได้รับข้อเสนอที่รับได้แล้วเขาไม่พูดแล้วดีกว่าทั้งที่ไม่มีใครหยิบยื่นข้อเสนอให้เขาเราต้องตั้งคำถามกับนายกว่าไปดีลลับอะไรมาหรือไม่การที่ฮุนเซนชื่นชมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตนถามว่าเขารักพลเอกประยุทธ์หรือเพราะเขารู้อยู่แล้วว่ากองเชียร์พลเอกประยุทธ์ก็เกลียดชังนายทักษิณและไม่ชอบนางสาวแพทองธารนายกอยู่แล้วดังนั้นการวิพากษ์วิจารณ์หรือด่าทอมาที่ตนหรือนายกสามารถด่าได้แต่เวลาที่ฮุนเซนพูดอะไรเขายุให้เราตีกันและต้องมานั่งทะเลาะกันเพราะคำพูดของสแกมเมอร์ตนคิดว่ามันไม่ใช่เมื่อถามว่าอย่างนี้รัฐบาลควรตอบโต้อย่างไรนายวิโรจน์กล่าวว่าคิดว่านายกควรจะวางโครงสร้างแล้วเพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าโฆษกประจำตัวของนายกที่จะตอบโต้อย่างสมเหตุสมผลคือใครตอนนี้เรารู้แต่ว่าคนใกล้ตัวที่ทำให้นายกมีปัญหาชื่อเล่นออ่างและนายกต้องแต่งตั้งโฆษกและคณะทำงานของกระทรวงการต่างประเทศที่จะชี้แจงต่อทูตต่างๆอย่างทันท่วงทีในทุกสถานการณ์ที่เป็นวิกฤตจะต้องมีคนมาตอบโต้ให้ทันสถานการณ์เมื่อถามว่านอกจากการตอบโต้ทางวาจาแล้วควรมีกลไกอื่นด้วยหรือไม่นายวิโรจน์บอกว่าต้องประท้วงเพราะสถานที่ตั้งของสหประชาชาติก็อยู่ในประเทศไทยรวมทั้งสถานที่ต่างๆด้วยตนเข้าใจว่านายกมอบให้กระทรวงต่างประเทศชี้แจงกับทูตประเทศต่างๆไปแล้วแต่ต้องต่อเนื่อง ขณะเดียวกันครับเรื่องนี้ล่าสุดเลยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับสมเด็จฮุนเซนประธานอาณาจักรกัมพูชาประธานวุฒิสภาแห่งกัมพูชาและก็เสนาธิการทหารสูงสุดกองทัพกัมพูชาก็ออกมาไลฟ์สดใน Facebook ครับโดยไลฟ์สดบางช่วงบางตอนของสมเด็จฮุนเซนกล่าวถึงปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาพร้อมกับโจมตีไปยังนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีของไทยโดยระบุว่านายกรัฐมนตรีของไทยเธอรู้จักฮุนเซนน้อยเกินไปที่จะหลอกลวงเขาได้โดยถือว่าการโทรศัพท์คุยกับสมเด็จฮุนเซนเป็นเพียงการเจรจาเท่านั้นนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีผู้เป็นพ่อขาดการศึกษาเลี้ยงดูลูกสาว อย่างไรก็ตามกัมพูชาพร้อมที่จะปรับชายแดนและสถานการณ์การค้ากับประเทศไทยแต่คงไม่ใช่กับนายกรัฐมนตรีของไทยที่ชื่อนางสาวแพทองธารส่วนเรื่องไฟฟ้าที่ว่าเขมรยังซื้อไฟ6จุดจากไทยถ้าวันนี้คุณไม่ออกมาอธิบายคุณก็ไม่ใช่คนนี่คือคำเตือนของสมเด็จฮุนเซนต่อรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไทยที่กล่าวหาว่ากัมพูชายังคงซื้อไฟฟ้าจากประเทศไทยสมเด็จฮุนเซนบอกนะครับว่าอย่าคุกคามเขมรอย่ามาเล่นกับเขมรกัมพูชาสามารถเดินทางไปกับทุกประตูรวมทั้งกองทัพและกองกำลังติดอาวุธสมเด็จฮุนเซนเตือนประเทศไทยหลังคุกคามความมั่นคงกัมพูชาใช้กำลังพลยิงกองทัพกัมพูชา นอกจากนี้ครับสมเด็จฮุนเซนยังอ้างว่านายทักษิณแกล้งป่วยสวมชุดคนไข้หลอกประชาชนและเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อเลี่ยงคดีหลายคดีแต่จริงๆแล้วไม่ได้ป่วยตนเองเดินทางไปเยี่ยมนายทักษิณตอนแรกไม่คิดว่าบุคคลนี้แกล้งป่วยที่ออกมาเปิดเผยตอนนี้เพราะรู้แล้วและเป็นเพราะลูกสาวทักษิณขาดคุณธรรมสมเด็จฮุนเซนนะครับบอกกับประชาชนชาวไทยว่าเขาไม่เคยถือว่าประเทศไทยหรือประชาชนชาวไทยเป็นศัตรูเพราะประชาชนชาวไทยส่วนใหญ่ต้องการสันติภาพและมิตรภาพกับกัมพูชาอย่างไรก็ตามเนื่องจากกลุ่มหัวรุนแรงบางกลุ่มรวมถึงแกนนำทางการเมืองของไทยได้บุกโจมตีกัมพูชาเขาจึงต้องต่อสู้ตอบโต้และก็บอกอีกนะครับว่านายทักษิณไม่มีโรคมีแต่เหลี่ยมตนเป็นคนบินไปเยี่ยมทักษิณถึงบ้านโดยตรงพร้อมกันนี้ครับสมเด็จฮุนเซนยังบอกอีกว่าอยากให้ประเทศไทยทำงานเหมือนคนรุ่นภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะในยุคนั้นความสัมพันธ์กัมพูชากับประเทศไทยเหมือนเดินพรมแดงไร้ความขัดแย้งอย่างไรก็ตามครับภายหลังสมเด็จฮุนเซนออกมาพูดแบบนี้นะครับล่าสุดนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็มีการตอบคำถามผู้สื่อข่าวโดยทางด้านของนายภูมิธรรมนะครับบอกว่ายังไม่ได้ฟังเลยเพราะว่านั่งรถเข้าทำเนียบเพราะหลายอย่างก็พูดกลับไปกลับมาเช่นเรื่องการปิดด่านซึ่งถ้ามีความจริงใจหรือซื่อตรงกับสิ่งที่ได้กระทำก็คงพูดให้มันชัดเจนก็เห็นว่าท่านก็ว่าของท่านไปตนก็ฟังไม่ออกด้วยไม่รู้จะฟังไปทำไมเพราะฟังไม่ออกส่วนถ้ามีการเปิดคลิปเสียงลับที่อ้างว่ามีหลายเรื่องที่กระทบกับประเทศไทยนั้นนายภูมิธรรมกล่าวว่าตนไม่สนใจเลยเพราะว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับรัฐบาลและเราก็ไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไรสิ่งที่ชัดเจนขณะนี้เขากำลังเล่นสงครามข่าวสารและสงครามจิตวิทยาและสิ่งต่างๆที่เขาทำอยู่เพื่อบั่นทอนศักยภาพและความน่าเชื่อถือของรัฐบาลไทยซึ่งถ้ารัฐบาลไทยสั่นคลอนเขาก็จะได้ประโยชน์สูงสุดนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการและหวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดินหรือชายแดนต่างๆซึ่งเขาสามารถดำเนินการได้ในขณะที่รัฐบาลไทยมีปัญหาจึงอยากขอวิงวอนเรายืนอยู่บนหลักของเราและดำเนินการต่างๆถ้าอยากจะเปิดอะไรมาก็เปิดมาเลยถ้าอะไรที่มันมีปัญหาก็ว่าไปตามกฎหมายแต่ตนเชื่อว่าไม่มีอะไรเลยเป็นเพียงสงครามข่าวสารที่จะสร้างให้เกิดความหวาดระแวงและทำให้คนไทยหวาดระแวงขึ้นมีความวุ่นวายเกิดขึ้นซึ่งตนไม่เชื่อว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นวันนี้เขาเพียงแต่เปิดประเด็นเพื่อให้เรารู้สึกว่าต้องไปตามเขาและเขากลายเป็นจุดเด่นของการดำเนินการการเคลื่อนไหวให้ต่างประเทศเข้ามาช่วยมีหลายประเทศมาบอกเราก็คิดว่าไม่มีปัญหา เมื่อผู้สื่อข่าวถามนะครับว่าหลังจากนี้จะมีการดำเนินคดีหรือไม่นายภูมิธรรมย้อนถามว่าดำเนินคดีกับใครผู้สื่อข่าวจึงบอกว่าเป็นการดำเนินการทางกฎหมายเพราะนายภูมิธรรมเคยบอกว่าเป็นการเมืองระหว่างประเทศนายภูมิธรรมจึงกล่าวว่าเรื่องนี้กระทรวงการต่างประเทศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเฝ้าดูอยู่ถ้าทำอะไรที่มันผิดกฎหมายระหว่างประเทศมีผลกระทบต่อประเทศไทยก็ต้องดำเนินการเมื่อผู้สื่อข่าวถามย้ำว่าถ้ากระทบกับบุคคลเช่นนายกรัฐมนตรีหรือว่านายทักษิณชินวัตรอดีตนายกนายภูมิธรรมบอกว่าอย่าไปคาดการณ์เราก็ไม่รู้ไม่เช่นนั้นเราจะถูกเขาปั่น และมานั่งตอบคำถามทุกวันตนไม่อยากตอบเรื่องนี้อีกแล้วอย่างไรก็ตามนะครับผู้สื่อข่าวมีการสังเกตว่านายภูมิธรรมตอบผู้สื่อข่าววันนี้มีสีหน้าค่อนข้างเคร่งเครียดต่างจากทุกวันที่จะยิ้มแย้มและพูดคุยหยอกล้อกับผู้สื่อข่าวอย่างเป็นกันเองทั้งนี้นะครับภายหลังการออกมาแถลงตั้งโต๊ะของสมเด็จฮุนเซนนะครับก็มีคนไทยหลายคนเลยออกมาแสดงความเห็นประมาณว่าการแฉ ต้องเป็นเรื่องที่ไม่มีใครรู้อย่างนายแม่ดังพันกรนักร้องดังยุค 90 ครับก็ออกมาโพสต์ว่ากฎข้อแรกของการแฉ ต้องเป็นเรื่องที่ไม่มีใครรู้ขณะที่คนไทยก็ออกมาคอมเมนต์กันจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นบอกแต่สิ่งที่รู้อยู่แล้วไอ้ที่อยากรู้กลับไม่บอกหรือว่าเมื่อคืนมีคนหลังไมค์ไปเคลียร์แล้ว อีกคอมเมนต์บอกว่าช่วยพูดช่วยโชว์อะไรที่พวกกูไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นบ้างเถอะและก็อีกคอมเมนต์ก็บอกว่าไม่มีอะไรใหม่เลยครับแค่หยิบฉวยข่าวสารบ้านเมืองของไทยเราไปโม้ที่พอฟังได้คือทักษิณไม่ได้ป่วยนั่นแหละครับอีกคอมเมนต์ก็บอกนะครับว่าเรื่องนี้ประชาชนคนไทยเขารู้กันหมดแล้วว่านางยิ่งเละมันหนีออกไปนอกประเทศไปทางเขมรแล้วต่อไปที่อื่นจะเอาข่าวเก่ามาเห่าหอนทำไมวุ้นเส้นสรุปแล้วที่ว่ารู้น่ะรู้แต่เรื่องที่คนไทยรู้แล้วทั้งนั้นใช่ไหมเอาเป็นว่าติดตามกันต่อหลังจากนี้แล้วกันนะครับว่าทางนายกแพทองธารจะว่ายังไงเพราะการที่ฮุนเซนออกมาพูดแบบนี้ไม่เป็นการดีกับพ่อของตัวเองอย่างทักษิณชินวัตรแน่นอนส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นรอติดตามกันครับ